บล็อก ทุกคนภาพชัดเสียงชัดไหมขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยค่ะเลขความฝันเจ๊นุกนะคะ มาพร้อมแล้ว เห็นเป็นลางๆนะเห็นเป็นแบบลางๆอ่ะเห็นสองตัวเห็นเลขสองตัวเป็นสองเห็นเลขสองตัวสองหางอ่ะ สวัสดีค่ะใครพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้เจนุกหน่อยเร็วหนึ่งแชร์ นะคะเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะเจนุกสนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ อุดหนุนแล้วซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ เลขฝันมาแล้วค่ะ ใครรอเลขฝันหนึ่งแชร์จ้า มาเลยมา มาเลยมา มุกจ๋าเดี๋ยวดึงพี่เขาเข้ากลุ่มเฟซก็ได้นะ กลุ่มเฟซเดี๋ยวนุกดึงเพื่อนๆเกาะกลุ่มในเฟซเนี้ยจ้ะ มา เลขความฝันนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ให้เจนุกหน่อยจ้าใครยังไม่ได้แนวทางรัฐบาลไทยเจนุกเลยมา โอ้ยขอโทษขออภัยทุกคนนะคะวันนี้คือที่เนี่ย 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วนะที่เกาหลีอะนะคะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้เจ๊เดินทางทั้งวันเลยเจ๊ไม่ได้มาแบบกับทัวร์เจ๊มาเป็นทริปเพื่อนๆอ่ะทุกคนมันต้องแบบดูแลตัวเองอ่ะยกกระเป๋าขึ้นรถไฟคือเหมือนมาลุยอ่ะทุกคนเลยแบบลำบากนิดนึงเลยแบบไม่ได้มาแบบสุขสบายนะคะคือเจ๊มาแบบเป็นทริปมาแบบทริปเพื่อนๆนั่งรถเมล์นั่งรถบัสนั่งอะไรอย่างเงี้ยนั่งเหมือนลุยผจญภัยกันอ่ะ นะคะเลยแบบวุ่นวายมากเลยต้องแบกกระเป๋าเองขึ้นรถลงเรือลงหู ไม่มีลงเรือนะคะ ก็เลยแบบเหนื่อยนิดนึงนะคะแล้วนั่งรถแท็กซี่คือนานมากที่นี่เรียกแท็กซี่ยากมาก ใครพร้อมแล้วนะคะเจนุกเห็นเป็นเลขไกลๆนะเห็นเป็นเลขแบบ เห็นเป็นเลขสองตัวสองตัวสองหางนะคะแต่ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้เจนุกหน่อย ก็ผิดถูกอย่าว่ากันนะอันนี้คือเป็นเลขความฝันนะคะ มา ใครพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะหนึ่งแชร์เท่ากับเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดความเฮงเปิดความปังใครพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้เจนุกหน่อยได้ไหมเป็นกำลังใจให้หน่อยวันนี้เหนื่อยมาก เป็นกำลังใจให้กันหน่อยวันนี้เจนุกเหนื่อยมากเลย ได้ไหมคะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเร็วหน้าคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ แชร์ให้กันหน่อยแชร์น้อยมากเลยคนดู 2,600 คนคนแชร์300 คนเสียใจแล้วเสียใจมาก มา แป๊บหนึ่งนะทุกคน อุ้ยคนแชร์น้อยมากเลยอ่ะ มา ขอคนละ1แชร์ค่ะ1แชร์นะคะ1แชร์ให้กันหน่อยและพิมพ์ว่าเลขฝันนะคะ มา1แชร์เท่ากับเปิดการมองเห็นนะคะมาสวัสดีทุกคนนะคะใคร จะเรียกความฝันนะคะพรุ่งนี้หวยออกแล้วเนาะก็ขอคนละ1แชร์ให้เจนุกหน่อยเร็วมา1แชร์พอไม่ต้องแชร์เยอะ1แชร์ได้ไหม ได้ไหม1แชร์แล้วเดี๋ยวเจ๊เขียนให้เลยค่ะ1แชร์ค่ะ1แชร์1แชร์เท่ากับเปิดการมองเห็นค่ะมาขอคนละ1แชร์หัวใจไร้ว้าวรัวๆหน่อย หัวใจไร้ว้าวรัวๆหน่อย หัวใจไร้ว้าวรัวๆหน่อยค่ะมา เลขความฝันนะคะ อันนี้คือเจ๊ปล่อยไปนานแล้วแต่ทุกคนบอกว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ1 2 3 capture นะคะ1 2 3 4 5นะคะอันนี้คือเจ๊ปล่อยไปนานแล้วนะ1 2 3 4 5นะ แล้วก็อันนี้คือซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันปล่อยมันไม่ต้องไปสนใจมันค่ะอันนี้นะคะเจ๊ใบหลักเจ๊เลย อันนี้ต้องตามนะคะเน้น5181 5อุ้ย5181เน้นนะจ๊ะ เน้น5181นะจ๊ะโอเค เน้น5181นะ โอเคใบนี้ใบหลักนะจ๊ะให้ capture ก่อน ให้ capture ก่อนนะ มุกจ่ายไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยโอนให้เงินให้มุก
โอเคได้ค่ะ
บัญชีเดิม มา โอเค ส่วนเลขความฝันนะจ๊ะ เลขความฝัน1 1 2 3 4 5นี่แหละฝันเห็นเลขนี้ เลขซ้ำเลขเดิมไม่เพิ่มหางไม่เพิ่มเติมเลขเดิมหางเดิม นะคะหางเดิมกับใบหลักเลย ขอให้เฮงๆนะทุกคนนะ เจ๊เน้น1815 1815นะคะถ้าใครอยากรู้ว่าเจ๊ชอบอะไรเจ๊ชอบ18และ15 18 15 26ที่ชอบแบบมากๆฟังนะทุกคนเจนุกเน้นให้แล้วนะคะเจ๊ชอบ18 15 26มาก
ฮะพรุ่งนี้หวยออกเหรอ
ฟังนะ
ซื้อหวยเลยดีกว่า
เจนุกชอบ18 15 26จดเน้น3หางนี้ เน้น3หางนี้18 15 26นี่261นี่126กูว่าเลขนี้แล้วกูเอาใส่สายด่วน นะคะ เจนุกเน้นเลขนี้นะ18 15แล้วก็26หาซื้อลอตเตอรี่ได้หาซื้อเลยค่ะ18 15 26ที่เน้น3หางเลยค่ะ ฟาดฟาด18 15แล้วก็26 3หาง3หางวัดดวงไปเลยค่ะถ้าเข้าก็คือเข้า18 15 26 18 15 26 18 15 26